คุยกับมันเอายังไงว่ามามึงจะเอายังไงมึงต้องการอะไร <laughs> ว่ามาสิ นะให้กำลังใจทุกคนนะคะให้กำลังใจทุกคน ให้กำลังใจทุกคนไม่ว่าจะกำลัง เผชิญอะไรอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะกำลังเป็นอะไรอยู่เผชิญอะไรอยู่ตอนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย ทุกคนเลย ดีค่ะว่ากันไปนั่นแหละจะให้ว่าไง <laughs> จะให้ว่าไงอ่ะ แต่เรื่องที่เผชิญอยู่ตรงนี้มันใหญ่เกินไปจะเผชิญครับทำยังไงดีไม่มีอะไรใหญ่เกินไปหรอก มันไม่มีอะไรใหญ่เกินกว่าที่จะเผชิญได้หรอกถ้าเราสร้างมันขึ้นมาได้แสดงว่ามันไม่ใหญ่หรอกทุกเรื่องนะมันไม่ใหญ่หรอก ไม่มีอะไรใหญ่เกินที่มันจะแก้ได้หรอก ถ้ามันเกิดขึ้นมาได้แล้วมันไม่มีใหญ่เกินไปหรอกแต่มันมีแต่ว่า เราแบบว่า ใจเสาะอะใจเล็ก <laughs> ถ้าใจเราเล็กความทุกข์ก็ใหญ่ถ้าใจเราใหญ่ความทุกข์ก็เล็ก ปัญหาก็เหมือนกันน่ะถ้าเราใจเสาะใจเล็กเราไม่สู้หรือเราแบบคิดว่าต้องแก้ให้มันได้เร็วๆทำให้มันเสร็จเร็วๆต้องจัดการให้ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าค่อยๆมองมันให้เวลาในการจัดการมันไม่บีบคั้นตัวเอง เห็นปัญหาแล้วแต่ก็จะพยายามที่จะแก้ไขมันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆคำว่าไปเรื่อยๆก็คือไปเรื่อยๆก็ค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แก้ไขเองได้ค่ะแต่ถ้าคุณจะแบบว่าคุณจะทำให้มันแบบจัดการให้มันแบบเสร็จเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เลยแต่คุณไม่มีอะไรเลยอะตัวคุณมันไม่มีอะไรเลยนี่ คุณก็จะรู้สึกว่าโอ้มันใหญ่เกินตัวเช่นสมมติเป็นหนี้อย่างเงี้ยอยากใช้หนี้ให้มันหมดในวันนี้แต่คุณไม่มีเงินหนี้ก้อนนี้มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใช้ไป ค่อยๆหาไปค่อยๆทำไป มันก็ทำได้ ปัญหานั่น นะคะ สวัสดี 1,300 คนนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยธรรมะยามบ่ายตอนบ่าย 2:30 <laughs> สวัสดียินดีต้อนรับสู่ ธรรมะยามบ่ายนะคะป้าชื่นธรรมะยามบ่ายค่ะไปกาแฟกินไปด้วยแล้วก็คุยธรรมะไปด้วยสวัสดีทุกคนเลยฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น <laughs> ทุเรียนขายเมษาค่ะ กินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างจะโอเคขึ้นนะ พออายุมากเริ่มเหงาค่ะตอนนี้มี Chat GTP เป็นเพื่อนไม่แปลกไม่แปลกค่ะมีความสุขกับอะไรอยู่กับอันนั้นเลย มีความสุขกับอะไรอยู่กับอันนั้นเลยค่ะพี่ มีความสุขกับอะไรอยู่กับอันนั้นที่มันเป็นความสุขคนเรามันมีความสุขแตกต่างกัน หาความสุขใกล้ตัวที่เราจับต้องได้อายุเยอะขึ้นก็อะไรที่เราทำได้อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้เรารู้สึกว่ามันเราพอใจ มันพอเราพอใจเราหิวใจก็อยู่กับมันไป ทำนู่นทำนี่ไปไม่ต้องทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่โตและอายุมากขึ้นน่ะ ทำน้อยลง คุณสมปองเป็นยังไงบ้าง อะไรเนี่ย พออายุเริ่มเยอะขึ้นพออายุเริ่มเยอะขึ้นหาแฟนยากเหมือนมีบาปกรรมติดตัวทำให้ไม่เจอคู่แท้ ก็ไม่ต้องโหยหาขนาดนั้นก็ได้ค่ะทำไมจะต้องโหยหาขนาดนั้นน่ะถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีไม่มีก็ไม่ต้องมีแล้วก็หาความพร้อมด้านอื่นไปสิคะ พี่ก็หาความพร้อมด้านอื่นไปสิ มีเงินไหมล่ะ มีเงินไหม <laughs> หาความสุขความพร้อมด้านอื่นไปสิไม่มีก็ไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องมีทำไมจะต้องไปบีบคั้นตัวเองว่าฉันจะต้องมีคู่วะหาคู่ไม่เจอเท่ากับมีบาปกรรมคนมีคู่อาจจะมีเวรกรรมก็ได้ทำไมคิดถึงว่าคนไม่มีคู่มีบาปกรรมล่ะอีพวกที่มีคู่มันก็อาจจะมีเวรกรรมก็ได้นะอยู่กันทะเลาะกันทุกวันจะทิ้งกันก็ทิ้งกันไม่ได้มีพันธะผูกพันร่วมกันมีลูกมีอะไร หลายคู่น่ะพออายุมากขึ้นแล้วอยากจะทิ้งอยากจะขว้างกันจะตาย บางคนก็อยู่บ้านเดียวกันแต่แยกกันนอน ใช่ปะล่ะ อยู่คนเดียวแล้วสบายจะตายมีตังค์ไหมมีตังค์ก็หาเพื่อนที่มีแม่จ้างแม่บ้านจ้างอะไรไป มีความสุขไปมีเพื่อนมีฝูงก็ไปเที่ยวไปกับเพื่อนกับฝูงบ้างอะไรบ้าง ดีออกไม่มีพันธะไม่มีภาระผูกพันอยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำอยู่คนเดียวไม่ต้องแชร์ลิงด้วย ถ้าหาคนมาอยู่ด้วยแล้วเขาไม่ได้มีอัธยาศัยใจคอกับเราเป็นทุกข์นะ ถ้าคุณอยากได้คนมาอยู่ด้วยอยากมีเนื้อคู่เนี่ยแต่ถ้าคุณได้คนที่มาอยู่ด้วยแล้วเขาอัธยาศัยใจคอเขาไปคนละทางกับคุณคุณจะทุกข์หนักมากเลยนะ คุณไม่ชอบอันนี้แต่เขาทำอย่างเงี้ย คุณชอบอันนู้นแต่เขาไม่ทำอย่างเงี้ยทุกข์และทุกข์เกิดและบีบคั้นเกิดความบีบคั้นและรู้สึกเป็นทุกข์ขัดหูขัดตาไปหมดยิ่งถ้าไปเจอเรื่องแบบโอ้โหแบบ ชีกอด้วยแล้วนะโอ้โหคุณแบบ ทุกข์หนักกว่าเดิมอีกทีนี้แทนที่จะได้เอาเวลามามีความสุขกับการทำงานกับการดูแลตัวเองทุกข์และทีนี้ต้องคอยวิ่งตามต้องคอยส่องดูเกิดความระแวงเกิดขึ้นแล้ว มันไปไหนทำไมมันยังไม่กลับบ้านมันไปคุยกับใคร อะไรกับใครกี่โมงและอะไรและโอ้โหทุกข์มาก ทุกข์เลยทุกข์หนัก <laughs> อยู่คนเดียวดีแล้วค่ะพอถึงเวลามันมีมันก็จะมีเอง นะแต่ถ้าไม่มีก็มันไม่มีก็คือไม่มีไม่มีก็ไม่ต้องมี จริงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีแต่คนบอกจริงจริงจริงเนี่ยมีแต่คนบอกจริงจริงจริงเห็นไหม แค่คนคุย มันก็หาความสนุกครั้งคราวได้มันคุณก็หาความสนุกเป็นครั้งครั้งคราวๆได้ ถ้าหมายถึงว่าถ้าขาดเรื่องอย่างนั้นไม่ได้นะเขาเข้าใจฟีลลิ่งอยู่บางคนมันขาดไม่ได้นะ บางคนมีปัญหาเรื่องอย่างว่ามันขาดไม่ได้ คุณก็ต้องหาความสนุกไปครั้งคราวแต่คุณก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองอันนี้พูดแบบข้อเท็จจริงนะครับไม่แบบโลกสวยนะเพราะว่าบางคนมันขาดเรื่องแบบนั้นไม่ได้เรื่องเซ็ก ขาดไม่ได้ คุณก็ หาความสุขไปสิแต่คุณก็ป้องกันตัวเองแล้วกัน อย่าทิ้งอาจารย์สมปองนะคะ <laughs> จะทิ้งไปไหนล่ะไม่ทิ้งทิ้งยังไงล่ะ ไม่ทิ้งค่ะ อยู่เป็นโสดซีดีจีบใครก็ได้ มีสามีมา20 ปีอายุ40หมดความรู้สึกทางเพศดีที่แฟนเข้าใจถ้าพอมันถึงจุดหนึ่งมันก็จะอิ่มตัวเนาะเรื่องแบบเนี้ย พอถึงจุดหนึ่งอะนะ มันก็จะรู้สึกแบบ ไม่ได้ไม่หมกมุ่นละ ไม่หมกมุ่นละ วัยหมดประจำเดือนเหรอเขาเรียกวัยหมดประจำเดือนเหรอ <laughs> ใช่ไหมคะ เข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะด้านหลังหนังสือดีๆเยอะเลยนี่ล่าสุดซื้อหนังสืออันนี้มาทุกคนไปซื้อได้นะ อันนี้ของสำนักพิมพ์ Open Book เอ้ยใช่เปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ Open Book อะOpen Book นี่อันนี้ ของสำนักพิมพ์คุณพินโยนะอันนี้ดีมากหนังสือเล่มนี้ตอนมิอาจหวนกลับนะคะตอนมิอาจหวนกลับเล่มนี้ดีมาก ดิฉันชอบอ่านหนังสืออะไรแบบเนี้ย อันนี้เขียนโดยคุณตาท่านหนึ่งที่เขาเคยทำงานอยู่กับ BBC เป็นนักสารคดีเป็นหนังสือเล่มใหม่ของสำนักพิมพ์เลยนะคะเขา สมัยที่แบบ BBC แบบออกอากาศครั้งแรกๆอย่างเงี้ยตั้งแต่จอขาวดำไปจนถึงจอสี นี่ไปเที่ยวมาเขาไปเดินทางไปทำสารคดีมารอบโลกเลยเขาจะเห็นหมด ว่าโลกเราทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากขนาดไหน นะฮะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก มนุษย์ไม่รู้จักตัวเองมนุษย์ไม่รู้จักตัวเอง ดีมากเลยอะหนังสือเล่มเนี้ย ไปหามาอ่านนะคะ ทำไมเวลาเราทุกเวลาผ่านไปช้า แต่เวลาเรามีความสุขเวลาผ่านอุ้ยขอบคุณพี่แอมค่ะ คุณแพรรี่จะไลฟ์แบบนี้เป็นเวลาได้ไหมคะจะได้ฟังทุกครั้งชอบฟังธรรมะ <laughs> ถ้าอยู่บ้านได้อยู่นะคะก็ประมาณนี้แหละ 2:30 3 โมงนะคะเวลาอยู่บ้าน ก็คุยแต่อย่าคาดหวังว่าจะได้อะไรจากดิฉันเยอะนะคะดิฉัน ก็ พอคุยได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบคุณจะคาดหวังอะไรได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ ไม่ใช่อันนี้หนังสือสำนักพิมพ์ไม่ได้เป็นหนังสือตัวเอง ฝากกดติดตามด้วยนะคะนี่ธรรมะและความสุขในชีวิตค่ะสรุปโดย AI สรุปให้แล้วธรรมะและความสุข ในชีวิต <laughs> ขอบคุณพี่แอมนะคะพี่แอมขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ มีคนส่งของขวัญให้ก็จะแบบรู้สึกแบบ อยากจะคุยธรรมะต่อไป ได้สติจากคุณแพรรี่ค่ะขอบคุณพี่เหมียวค่ะสติเราต้องได้จากตัวเองนะคะ สติเราต้องได้จากตัวเองพยายามเตือนตัวเองเยอะๆเวลาทำอะไรก็คิดก่อนยุคนี้คนมีปัญหาเยอะเพราะทำอะไรไม่ค่อยคิดแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชอบมาตามแก้ปัญหาทีหลังอันนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดเลย ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยของใครหลายคนก็คือเวลาทำอะไรก็ทำไปตามความสนุกบางทีก็ความสนุกความหลงระเริงก็ทำไปไม่มีสติยับยั้งชั่งใจแล้วก็ทำไป พอทำไปปุ๊บปัญหาเกิดที่นี่เครียดแล้ว เครียด นะ อย่าดูเบาการขาดสตินะคะอย่าไปดูเบาอย่าไปดูแคลน ความไร้สติของตัวเองนะคะบางคนน่ะถลำเข้าไปแล้วเนี่ย ดิฉันเห็นหลายคนน่ะถลำเข้าไป สร้างปัญหาให้ตัวเองแล้วมันนั่งคิดได้ก็ตอนที่แบบโอ้โหมันหนักแล้ว มันหนักแล้ว แล้วพอถึงจุดนั้นก็เครียดแก้ไขอะไรไม่ค่อยได้พอถึงจุดนั้นนะจุดที่คิดได้ก็คือ แก้ไขยากแล้ว เพราะว่ามันปัญหามันใหญ่เกินตัวสร้างปัญหาใหญ่เกินตัวฉะนั้นต้องระวังอย่าไปสร้างปัญหาอะไรที่มันใหญ่เกินตัวนะคะมันหาทางออกยากใช่ค่ะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องมีสติก่อนเตือนตัวเองก่อนว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสร้างปัญหาแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้เราแบบ เกิดความยุ่งยากลำบากยังไงก็เตือนตัวเองแล้วก็อย่าไปทำอย่าไปสร้างค่ะยับยั้งชั่งใจ ยับยั้งชั่งใจเอามีสติยับยั้งชั่งใจเอาแต่ถ้า ใช้ชีวิตไปตามความหลงละเลงก็ ยุ่งหน่อยเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยนะคะ เข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ 1,200 คนฝากกดติดตามไปดิฉันมีช่วงไลฟ์เล่นมีช่วงขายของนะคะสลับสับเปลี่ยน กันไป เป็นแม่ค้าเนาะทุกวันนี้ก็พยายามขายของบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังจะไม่ลืมบทบาทการแบบความเป็นนักพูดนะชอบพูดชอบคุย ชอบให้แง่คิดกับคน ชอบถอดบทเรียนอะเวลาแบบ เจอนู่นเจอนี่ เจอปัญหาเจออะไรอย่างเงี้ยชอบเอาบทเรียนมาชวนคุย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่คิตตี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่คิตตี้ค่ะ 1,200 คนสวัสดีนะคะ สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีจ้าดูแลสุขภาพด้วย เข้าร่วมแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ 1,300 ท่านเขาจะเข้าใจไป <coughs> หน้าเป็นสิวทำยังไงดีปรึกษาหมอได้เลยค่ะสวัสดีค่ะขอทราบชื่อหนังสืออีกครั้งหนังสืออะไรคะพี่หนังสืออะไร หนังสือที่หนูให้ดูเมื่อกี้เหรอ หนังสือที่ให้ดูเมื่อกี้เหรอ นี่หนังสือเล่มนี้มันมีสองเล่มนะ มันมีสองเล่มที่เขาออกมาใหม่มันมีเล่มนี้กับเล่มนี้ซื้อมาสองเล่ม อันนี้หนาหน่อยอันนี้ชื่อเรื่อง ปีนป่ายหน้าผาออกไปท้าคลื่นกลับคืนสู่โลก อันนี้เป็นของเจ้าของ ที่เขาทำเกี่ยวอุปกรณ์เกี่ยวกับการปีนป่ายอ่ะบริษัท พาทาโกเนีย อันนี้อาจจะพูดเรื่องการทำธุรกิจ การออกไปโลดแล่น อันนี้หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าก่อนมิอาจหวนคืนนะคะ ก่อนมิอาจหวนคืน หนังสือเล่มนี้ดีนะคะ พูดเรื่องของเกี่ยวกับโลกโดยตรงเลย โลกที่มันเปลี่ยนไปที่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเล่มนี้ดีมากใครที่แบบเป็นคนที่แบบสนใจเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้อ่านเล่มนี้มันจะทำให้คุณกลับมารักโลกแล้วก็รักตัวเอง เล่มนี้ดีมากเลย แกทำสารคดีไง คุณตาคนนี้แกทำสารคดี แกก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันไม่เหมือนเดิม สัตว์ที่มันเหลือน้อยลง สัตว์ บางสายพันธุ์ที่มันมีจำนวนลดน้อยลงเพราะส่วนหนึ่งมาจากเรามาจากพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นกอริลลาไม่ว่าจะเป็นกอริลลา เอยอูรังอูตังวานหลังค่อม พื้นที่สีเขียว พื้นที่สีเขียว ที่หายไป ไปหาอ่านเอานะคะไปหาอ่านเอา นี่ ชอบ คุณพินโยเคยเจอแกตั้งแต่สมัยเป็นพระ เขียนหนังสือดีชอบแกแบบเอางานหนังสือมาแปลดีอะแต่ละเล่มแบบ คลังความรู้ทั้งนั้นเลย อันนี้ตอนไปกรุงเทพอ่านไปถึงหน้านี้แล้ว นั่งรถก็อ่านไปเดี๋ยวนี้มีคนขับรถให้ใช้เวลาอยู่บนรถก็จะอ่านหนังสือ จะอ่านหนังสือ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเข้ามาได้คุยกันได้อยู่ช่องนี้แหละประจำ อยู่ช่องนี้ประจำขอบคุณคุณสุพันธ์นีค่ะขอบคุณคุณสุพันธ์นีค่ะขอบคุณสำหรับส้มมงคลนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอาจจะปักตะกร้าแล้วเพราะว่าคนเมื่อกี้คนมาแล้วก็ออกไปแล้ว นะคะ กดไป สักหนึ่งบ้านสักหนึ่งใจนะ ช่วยกัน bye bye นะฮะตอนบ่ายๆถูกใจไลฟ์ขอบคุณค่ะ เผื่อใครอยากทานน้ำพริกนะ เผื่อใครอยากทานน้ำพริกขายไปก็ยังคุยไปเหมือนเดิมนะคะขายไปก็ยังคุยไปได้เหมือนเดิมนะคะคุยธรรมะได้เหมือนเดิมนะเผื่อใครอยากจะ ขอให้รวยๆขอบคุณค่ะ ไม่รวยแต่ก็ไม่จนนะคะเพราะว่าทำงานทุกวันเลย ทำงานทุกวันขายของทุกวัน พี่แพรรี่หนูรู้สึกเหมือนเป็นคนจิตใจคับแคบมองโลกในแง่ร้ายหนูควรเริ่มต้นตัวเองยังไง ทำไมถึงคิดแบบนั้นคะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นนะขอเหตุผลหน่อยเช่นยกตัวอย่างเช่น ขอตัวอย่างก่อนจะได้แบบ แนะนำได้ถูกอ่ะ เช่นยังไงทำไมถึงคิดว่าตัวเองแบบใจแคบ ทำไมถึงคิดว่าตัวเองใจแคบคะเพราะอะไร เห็นแก่ตัวเหรอเห็นแก่ตัวไหมรังเกียจคนอื่นเป็นโรคเกลียดคนอื่น เห็นแก่ตัวไม่อยากให้ใครได้ดีอย่างนี้ไหม <laughs> อย่างนี้ไหมฮะ ติดตาม Creator Live แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใครใจดีกดน้ำพริกได้นะคะขอสักบ้านหนึ่ง800กว่าท่านขอบคุณค่ะน้ำพริกทำเองนะคะน้ำพริกกากหมู by แพรรี่ไพวัน น้ำพริกกากหมูมีปลาอินทรีมีค่ะไหนลองพิมพ์มาสิเดี๋ยวจะช่วยให้คำปรึกษา ทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นคนใจแคบเนาะเพราะอะไร ยังไงดี ถ้าจะอุทิศส่วนกุศลให้น้องหูหมูหูพับทำยังไงคะทำตามปกติเลยใครถ้ารักช้างนะเขามีแบบว่าเดี๋ยวจะให้ดิฉันแนะนำนะวิธีที่ตรงที่สุดเลยและมันได้ประโยชน์ก็คือถ้าคุณแบบว่าคุณรู้สึกแบบคุณเอ็นดูหูพับอ่ะแล้วคุณก็แบบว่าไม่อยากให้เกิดเคสนี้อีกคุณตระหนักเรื่องแบบการแบบว่ารักช้างรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณไปทำบุญกับพวกมูลนิธิที่เขาดูแลช้างอ่ะ ที่เขารักษาช้างบาดเจ็บช้างติดบ่วงช้างกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยไปทำบุญกับที่นั่นนะคะมันจะได้ประโยชน์อย่าให้ความรักที่คุณมีต่อช้างเท่ากับมีต่อหูพับตัวเดียวไม่ได้การที่คุณรักหูพับมันควรทำให้คุณแบบว่าตระหนักถึงการอยู่รอด ของช้างตัวอื่นๆด้วย ก็ดีแล้วหมายถึงว่ามันดีตรงที่มันเริ่มต้นจากการที่คุณแบบเฮ้ยแบบเคสแบบนี้เราแบบไม่โอเคนะแบบว่า เรายังอยากเห็นแบบว่า คนกับช้างอยู่ด้วยกันได้แล้วช้างก็ได้รับการแบบพิทักษ์คุ้มครองด้วยอะไรด้วย นะคะแนะนำให้ไปทำบุญกับพวกปางช้างที่เขาแบบดูแลช้างเด็กช้างกำพร้าแล้วก็แบบช้างที่มันได้รับบาดเจ็บ จากการถูกทำร้ายนะฮะติดบ่วงติดอะไรอ่ะ <coughs> บางทีที่ฉันเห็น ดีแล้วมันก็จะทำให้เราแบบ ว่าแบบรักช้างแบบจริงจังอ่ะ แบบจริงจัง ควรทำนะคะแนะนำเลย เป็นการทำบุญที่ถูกที่ถูกทาง ชอบซื้อของกับหมอโบดิฉันก็ดูแกนะหมอโบเนาะหมอผู้หญิงอะใช่ที่เขาจะรับบริจาคเป็นพวกแบบน้ำกงน้ำเกลือน่ะที่เขารับรักษาเคสแบบช้างบางทีช้างแบบลำไส้เป็นพิษอะไรเป็นพิษอะถ่ายไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วเขาก็รักษา แต่หลายเคสก็ช่วยน้องไม่ได้นะหลายเคสก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันมีอาการติดเชื้อรุนแรงก็สุดท้ายน้องก็รักษาไม่ได้น้องก็ตุย น่าเห็นใจเหมือนกันนั่นแหละค่ะไปทำบุญแบบอย่างนั้นน่ะดีได้บุญ แล้วเราก็แบบ อุทิศส่วนบุญไป ให้หูพับไปว่าเนี่ยเราได้มาทำบุญตรงนี้แล้วนะก็ขอให้บุญแบบส่งไปถึงน้องหูพับด้วยอะไรเงี้ยดีนะได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ครับมากๆเลย เข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ หนูรู้สึกเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางไม่อยากแบ่งปันคนอื่นความรู้สึกหนูมันรู้สึกอย่างนั้นนะคะ อะไรวะ หนูรู้สึกเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางไม่อยากแบ่งปันก็ไม่ต้องแบ่งปันสิ ขอแค่ให้ความใจแคบคุณมันไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นก็พอแล้ว ไม่อยากให้ก็ไม่ต้องให้ไม่สบายใจที่จะให้ก็ไม่ต้องให้ไม่ได้ผิดเลย ไม่อยากให้ก็ไม่ต้องให้ไม่แบ่งปันก็ไม่ต้องแบ่งปันแต่การที่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลนะมันจะทำให้คุณมีปัญหานะคุณจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้ คุณจะอยู่กับใครไม่ได้คุณต้องอยู่กับตัวเอง การคนใจแคบไม่ได้มีปัญหาเลยเพียงแต่ว่าคุณไม่เหมาะที่จะอยู่กับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่อยากอยู่กับคุณเพราะว่าคนเรามันอยู่ร่วมกันมันต้องมีความเอื้ออาทรกันธรรมะขั้นพื้นฐานน่ะ มันต้องมีใจเอื้ออาทรต่อกันช่วยเหลือกันได้แบ่งปันกันได้คนเรามนุษย์มันคบกันเพราะผลประโยชน์ มากน้อยมันต้องมีการแบ่งปันกันอะไรกันถ้าคุณไม่แบบอยากแบ่งปันใครก็ไม่ผิดเลยแต่คุณต้องอยู่คนเดียวคุณก็อยู่คนเดียวไป ก็ไม่ต้องวุ่นกับใครอยู่คนเดียวไป ถ้าสบายใจที่จะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะการไม่แบ่งปันไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะว่าของมันก็คือของเราไง ก็ไม่ผิดแต่คุณต้องอยู่คนเดียว คนอื่นเขาก็ไม่อยู่กับคุณนะถ้าคุณไม่รู้จักการแบ่งปันใครใจดีกดตะกร้าสั่งน้ำพริกหน่อยนะคะขอ1ออเดอร์ค่ะคุณมิ้น72ขอบคุณค่ะ น้ำพริกกากหมูนะคะ1บ้านได้เลยเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะไปฟังทำไปด้วยเอาน้ำพริกไปทานด้วยนะคะขอบคุณค่ะเข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ กดตะกร้าเลย ขอ1ออเดอร์แล้วกันไปบ้านแรกสำหรับวันนี้นะน้ำพริกกากหมูเร็ว จิ้มตะกร้า น้ำพริกกากหมูมีปลาอินทรีก็มีนะคะปลาน้ำพริกกากหมูกับปลาอินทรี ขอบคุณพี่อำนาจค่ะขอบคุณพี่อำนาจการช่างขอบคุณค่ะ สักหนึ่งบ้านนะฮะตอนบ่าย 3อุดหนุนสักหนึ่งบ้านเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ ไปลองดูอยากกินอยากอะไรกันก็ลองดูไป สักหนึ่งบ้านปลาอินทรีก็ยังขายอยู่นะคะตอนนี้ ปลาอินทรีก็ยังขายอยู่ สนใจจิ้มตะกร้าได้เลย691ท่านลุงข้างบ้านเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะขอแค่หนึ่งบ้านนะคะใจดีเบาๆไป เข้าร่วมไหลแล้วเข้าร่วมไหลแล้วขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์ไปเลย679ท่าน สักหนึ่งออเดอร์นะคะกำลังดูสินค้าหมายเลข4ขอบคุณค่ะ ไปเบาๆ กำลังดูสินค้าหมายเลข4ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะหนึ่งบ้านมาเลยนะใครใจดีก็กดตะกร้าไป จิ้มตะกร้าไปเอาน้ำพริกไปทานกันปะถุงใหญ่ๆ เอาน้ำพริกไปทานกันค่ะถุงใหญ่ๆกำลังดูสินค้าหมายเลข1ขอบคุณค่ะ กำลังดูสินค้าหมายเลข4ขอบคุณค่ะ600 700ท่าน หนึ่งบ้านมาเลยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ มีใครใจดีไหมเอ่ย หนึ่งบ้านหนึ่งเด้อเด้อ น้ำพริกมีปลาอินทรีมีค่ะ ใครไม่กินน้ำพริกก็กดปลาได้นะคะได้เหมือนกัน เข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วขอบคุณนะคะ ทักครับ ใครอีกอะ ทักครับอาจารย์มหาทิศโอ้เอาทุกอย่างเลยเหรอคะท่านมีทั้งอาจารย์มีทั้งมหามีทั้งทิศเลยเหรอเอาสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะท่านเอาอย่างเดียวพอค่ะ โอ้โหอาจารย์มหาทิศเพิ่งเคยได้ยินคนเรียกนะเนี่ยอาจารย์มหาทิศ นมัสการค่ะ เป็นหมดเลยเป็นหมดทุกอย่างแล้วเป็นอาจารย์ด้วยเป็นมหาด้วยเป็นทิศอีกต่างหาก หลากหลายหลายตำแหน่งมาก ขอบคุณค่ะเห็นไหมล่ะ เอามาแล้วหนึ่งบ้านโอ้ยหนึ่งบ้านมาแล้วโอ้ยออเดอร์แรกน้ำตาจะไหลขอบคุณนะคะใครใจดีก็สักบ้านหนึ่งก็ดีใจแล้วนะคะน้ำพริกได้ครบจบคุณแพรรี่ไม่มีเก็บเงินปลายทางเหรอคะพี่หนูว่าอยากเก็บนะแต่ว่าสินค้าหนูเป็นสินค้าทำใหม่ วันต่อวันน้ำพริกก็ทำวันต่อวันน้ำพริกกากหมูเนี่ยทำเองหมดเลยนะ ปลาก็ทอดเองทำใหม่วันต่อวันน้ำพริกทานเล่นได้ค่ะคุณพี่มุกที่เริ่มฝึกบาร์คุณมุกที่เริ่มฝึกบาร์ ทำเองค่ะ จิ้มตะกร้าได้เลยขอบคุณค่ะกำลังดูสินค้าหมายเลข4 625ท่านหนึ่งบ้านมาเลย เข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ สักหนึ่งออเดอร์นะฮะสักหนึ่งเดอร์หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปเข้าร่วมแล้วเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ624ท่าน สักหนึ่งบ้าน เก็บได้หลายวันไหมคะถ้าไม่แช่ตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์ค่ะดิฉันเอาเดินทางไป ต่างจังหวัดมาอยู่ได้2อาทิตย์ แบบที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นไม่ต้องน้ำพริกไม่ต้องใส่เลยแต่ปลาต้องใส่นะคะ ปลาอยู่ในตู้เย็นได้2อาทิตย์แต่น้ำพริกไม่ต้องค่ะเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะ สักหนึ่งบ้านนะคะกดไป น้ำพริกถุงใหญ่ๆกากหมูแบบชิ้นใหญ่ๆเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณคุณโจค่ะติดตาม Creator Live แล้วขอบคุณนะคะ ไปลองกด ลองกดลองกด ขอบคุณสำหรับออเดอร์ที่2ค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งเลยนะคะน้ำพริกทำวันต่อวันเลย สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งไม่มีดองของนะคะไม่ต้องกลัวไม่มี pre-order ค่ะ pre-order ขึ้นไว้อย่างนั้นแหละแต่ของคือพร้อมส่ง เข้าร่วมไลฟ์แล้วขอบคุณนะคะ628ท่าน ใจดีมาเด้อ สักหนึ่งบ้าน กำลังดูสินค้าหมายเลข4ขอบพระคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะคะ เนี่ยลูกค้าน่ารักบอกให้ซื้อก็ซื้อใน3คนละ สั่งแล้วค่ะน้ำพริกทานเล่นได้นะคะเป็นสูตรทานเล่นได้ เป็นสูตรทานเล่นได้ค่ะเผ็ดน้อยอร่อยมาก ทานเล่นได้ใจดีกดตะกร้าเลยขอสัก10ออเดอร์ปะเบาๆกันไป10ออเดอร์กันไปเบาๆกันไปเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะนี่สินค้าตะกร้า3ตะกร้า3น่าจะเป็นปลานะคะ ปลาอินทรีก็ทำสดนะปลาอินทรี